พระราชทานอันนี้ก็เป็นลายล่าสุดนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้รับท่านพอจ
ค่ะเรื่องจังหวัดลพบุรีเราได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการที่คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดลพบุรีเป็นกรรมการ มีพัฒนาการจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะหน้าที่พิจารณากลั่นกรองนะคะผ้าลายของจังหวัดลพบุรีเรานะคะที่ ต่อเลยนะคะขออนุญาตต่อเลย ค่ะใช่ค่ะเรื่องระบบการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือ New Gen นะคะของกรมการพัฒนาชุมชนที่จะกำหนดขึ้นระหว่าง ค่อนข้างจะเด็กมหาลัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กนะ แต่ไม่เป็นไรของเราก็
ค่ะ ถึงเราจะไม่อาจจะไม่ได้รับโล่รางวัลนะคะ
กรรมนะคะซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกำหนดให้เรา87 ผืนค่ะ87 ผืนให้เพิ่มจากปีที่ปี66กรรมที่ส่งเข้ามาเนี่ยค่ะเราจะแยกเป็นเคมีกับ ธรรมชาติให้นะคะ
จังหวัด แล้วก็เป็นที่เป็นขวัญกำลังใจของผู้ประกอบการทำให้เขามีกำลัง
ขอบคุณท่านประธานมากเลยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องส่งไปด้วยเพราะว่าถึง กรรมการหยิบได้เลยนะคะหยิบที่จะเอามา
กรรมการเข้าชิ้นไหน
อันนี้4 เมตรนะคะอันนี้4 เมตรเนาะ
มูลหัวหน้าปูจองแล้ว
ที่จริง
มัน
สี
เป็นผู้ของผ้าโดยแท้
บางผืนก็ แบบเหมือนไปลอง แต่มันเข้ม
ผ้าเป็นที่ตรงกลาง
ไม่เดี๋ยวจับบนโต๊ะแล้วก็พาดแล้วก็ ใช่ค่ะอันนี้ตอนส่งมาสวยมากเลยเด็กเราก็ สวยมาก บานพับมันอ่ะ มันอยู่ที่บานพับ
ใช่มันพับมัน
ขยันค่ะ
เปลี่ยน แต่มันคนละลายมันไม่ได้เป็นลายที่เรา
แต่ไม่ได้เป็นลายที่เรา
อันนี้เป็นลายดอก
ประกวด
รัก
มันถูกคันขาย
ค่ะแต่บอก อันนั้นทีวีโทรมาบอก เลยไม่รู้ว่าท่านจะมาหรือเปล่า
ข้างล่างจะเป็นเคมีค่ะข้างบนจะเป็นสีธรรมชาติ